สวัสดีค่ะ อุมามา Channel จ้า วันนี้แม่จะชวนเพื่อนๆทานลูกพลับนะจ๊ะ ลูกพลับจ้ะเพื่อนๆจ๋าแม่ไปได้มาจ้ะ ลูกพลับจ้ากิโลละสี่สิบบาทนะจ๊ะ ตอนนี้ลูกใหญ่ไม่มีจ้ะ มีลูกเล็กแบบกลางๆ ไม่ถือว่าเล็กมากแล้วก็ไม่ถือว่าใหญ่มากนะจ๊ะ อ่ากิโลละสี่สิบบาท โลนึงก็จะได้ประมาณ แปดเก้า ลูก หรือว่าก็สิบลูกแล้วแต่ขนาดแต่ละไซส์ไม่เท่ากันนะจ๊ะ มาทานด้วยกันจ้ะเพื่อนๆจ๋า แม่ชอบทานมากเลยจ้า เพื่อนๆทานไหมคะ วันนี้แม่ซื้อมาหนึ่งโลจ้ะ จะให้ลูกทานด้วย นะคะ ทานด้วยกันในบ้านจ้ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวแม่ปอกก่อนนะ ปอกก่อนจ้ะเพื่อนๆจ๋า นี่จ้ะแม่ปอกก่อน แม่ก็ปอกผลไม้ไม่ค่อยเก่งนะ ชอบกินเนื้อแต่ก็ต้องพยายามค่ะ เพื่อเราต้องได้กินเนื้อเยอะๆ ลูกพลับจ้ะเพื่อนๆจ๋า ประโยชน์นะจ๊ะ มีประโยชน์มากมายเลย นะจ๊ะ มาทานด้วยกันจ้ะเพื่อนๆจ๋า ถนัดไม่ถนัดก็ปอกจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ลูกไปโรงเรียนเป็นวันแรกแม่ก็เป็นห่วงนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเป็นห่วง แล้วก็เมื่อเช้ามีอาการรู้สึกไมเกรนขึ้น แม่ก็ให้ทานข้าวแล้วก็ทานยาไป คุณหมอมียามาให้ค่ะ สแปร์ไว้ ไมเกรนแล้วแต่ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ เห็นคุณหมอบอกว่าเป็นเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ด้วย แล้วก็เกี่ยวกับตัวน้องเองด้วยนะคะ ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงในร่างกาย แล้วตัวเขาเองก็มีความหงุดหงิดส่วนตัวค่ะ ก็ค่อยประคองประคองกันไปนะคะ ลูกเราเราก็รักเนาะ ค่อยๆเลี้ยงดูกันไป ลูกพลับจ้ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆมีใครชอบทานบ้างไหมคะลูกพลับ เมื่อก่อนแม่ไม่ชอบทานเลยนะ แม่ดู YouTube เห็นช่องช่องนึงเขาทานแบบน่าอร่อยมากและอย่างผลไม้ค่ะ ทุกอย่างมันก็มีประโยชน์เนาะ ก็เลยลองลองทานดูพอทานไปทานมาติดใจเพื่อนๆ ติดใจก็เลยชอบกลายเป็นชอบเลยจากที่เราดูเขากินน่าอร่อยอะค่ะ เราก็เลยลองทานบ้าง แล้วเห็นว่าเป็นผลไม้ด้วยมีประโยชน์จากเพื่อนๆจ๋านี่แม่ปอกเสร็จแล้วจ้ะ พร้อมทานเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวแม่เช็ดก่อนนะ พร้อมทานเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ลูกพลับจ้า หวาน แม่ก็เลือกไม่ค่อยเป็น ค่อยๆเลือกเอา หวานเจี๊ยบเลย มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆผลไม้ทุกตัวมีประโยชน์หมดค่ะ แต่เราทานในปริมาณที่พอดีจ้ะ บางอย่างก็หวานเจี๊ยบบางอย่างก็จืดบางอย่างก็ไม่หวานเลย แต่ลูกพลับนี่หวานจริงๆ แม่เห็นช่องช่องหนึ่งเขาทานแล้วแม่ชอบเลยอยากทาน อื้อหือหวาน ยังออกไม่เต็มที่แม่เพิ่งจะเห็น ลูกพลับจ้ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะจ๊ะ บ้านแม่อยู่ใกล้ถนนค่ะถนนซอยเล็กๆ ทางผ่านรถจะเสียงดังนิดนึง หวาน กินด้วยกันในครอบครัวค่ะเพื่อนๆจ๋า หวานเจ้า ทานข้าวแล้วทานผลไม้ตามค่ะ แต่แม่ก็ไม่ได้ทำได้ทุกมื้อนะคะทำได้เป็นบางมื้อค่ะ หวานเจี๊ยบ มาทานลูกพลับกันจ้ะเพื่อนๆจ๋าลูกพลับจ้า แม่ซื้อมาโลละสี่สิบบาทโลละสี่สิบบาทจ้ะลูกพลับค่ะไซส์กลางไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะเก้าลูกโลนึงจ้ะเพื่อนๆลูกพลับจ้ะเพื่อนๆจ๋า ทานได้พอดีเลยนะจ๊ะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆลูกพลับจ้า ทานข้าวแล้วทานผลไม้ต่อเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะลูกพลับจ้ะ ลูกพลับจ้าแม่ปอกเป็นแบบว่าวงกลมเลยจ้ะ ไล่ไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ไล่ไปเรื่อยๆเหมือนคล้ายๆปอกแอปเปิ้ล ถามว่าปอกเก่งไหมไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะแต่เราอยากทานแล้วก็ฝึกเอา ทำไปใช้ความพยายามเอาจ้ะเพื่อนๆจ๋า ส่วนใหญ่แม่ปอกอะไรเข้าเนื้อหมดหมดแบบว่ากินเนื้อไปแต่นี่ความที่เราเสียดายทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองค่ะคุณค่าทางอาหารมันหายไปหมด ต้องใจเย็นๆของอร่อยที่เราชอบต้องใจเย็นๆค่ะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะเพื่อนๆนี่จ้ะได้แล้วจ้ะลูกพลับจ้ะเพื่อนๆจ๋า น่าทานมากๆเลยหวาน จากคนที่ทานลูกพลับไม่เป็นนะคะทานผลไม้ได้เกือบทุกอย่างแต่ทานลูกพลับไม่เป็นแม่กลับชอบเลยค่ะ จะมาต้นๆแล้วค่ะจะมาที่หนึ่งนะคะชอบเลยเพราะว่าเห็นช่องช่องหนึ่งเขาทานกันแล้วแบบน่าอร่อยแม่ชอบ รุ่นรุ่นเดียวกับแม่เลยค่ะ ลูกพลับจ้ะเพื่อนๆจ๋าแม่ปอกเสร็จแล้วมาทานด้วยกันนะจ๊ะลูกที่สองจ้ะเพื่อนๆจ๋าอร่อยแน่นอน หวานจ้ะ ตอนแรกแม่ไม่เชื่อคนขายคิดว่าไม่หวาน กับหวาน อ๋อ เดี๋ยวเก็บไปให้ลูกเลิกเรียนแล้วให้ลูกมาทานด้วย อร่อย หวานบ้างจืดบ้างปนกันไปค่ะทานได้เหมือนกัน มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าลูกพลับจ้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋ามีลูกมีหลานคนในครอบครัวช่วยกันดูแลกันแล้วกันนะคะเป็นอะไรนิดหน่อยรีบไปหาหมอเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเป็นแบบลูกแม่เรื้อรังยาวไปเลยตรวจอะไรก็เจอตรวจอะไรก็เจอ แต่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสมากคือรักษาหายค่ะ อร่อยจ้ะเพื่อนๆจ๋า สีสันสวยงามมากเลยลูกพลับแม่ชอบมากเลยอะ คล้ายๆมะเขือเทศสีส้ม แม่ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะมาทานผลไม้กันจ้ะเพื่อนๆจ๋าสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะแม่ไปก่อนนะคะ